อย่าไปเลยบางบอกจะบอกใหรอย่าไปอย่าไปอย่าไปเลยอล่ะที่เคยมาบ้านเฮามาซอยแม่เห็ดให้เห็ดนา้าเลียงวัวเลียงคายอยู่บ้านเฮาเด้อยอีลอ่ะสองคนครับมีที่ว่างไหมฮะเชิญเชิญับเชิญจชิญอยู่ เิญเลยครับเชิญ<ม>ครับที่ว่างเดีย๋ยวคุณทหารว่าไงคุณมาลายภาษาให้ผมหน่อยนะฮะเด็กอ,อย่าไปเลยบางกอกจะบอกใครที่เคยไป ผมให้คุณประสานไม่ใจแหกปากร้อง <C zy k> คนร้องอยู่นี่ไม่เสียงกำลังมา <C zy k> อ้โหโหมีที่ว่าไหมครับเชิญเถอะเชิญเถอะเชิ <C zy k> ไม่เลื่องซัําตัวไอ้นี่ก็เรื่องมากประสานเองประสานเ,เองไอ้ทิศใส่แว่นก่อนคนคนประสานต้องสร้างจุดเด่นให้ตัวเองครับโอ้โหมันหล่ออะไรขนาดนี้ ลองมาสีหนุ่มเอ้ยเดี๋ยวประสานให้อย่าไปเลยบางบอกจะบอกใครไอ้เฮียไอ้สัตว์ไอ้เฮียไอ้สัตว์ที่เคยไปมาแล้วน้องแก้วเอ้มันบ้าอำนาจไอ้เฮียไอ้สัตว์ไอ้นาสนตีน ใส่แว่นแล้วกวนส้นตีนหนึ่งจริงๆ,ๆเอามีที่ว่างไหมครับเชิญครับเชิญครับเชิญนะฮะเชิญนะครับความจริงผมไม่อยากจะออกหน้าออกตานะครับแต่ว่าในเมื่อมันไม่มีใครประสานได้ก็ต้องเป็นผมโอเคถ้าจะประสานให้เพลงนี้จะสละสลวยมากเลยขอหลอก่อนไหมครับเอาแว่นให้เขาไม,ไม่ต้องผมมีฮะอ๋อ อยคนร้อคนแม่งหล่อมาเลยบาแลาวแว่นหรือคุณแว่นฮะโอ้โหแล้วตกใจตกใจไอ้นี่ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะฮะได้มาที่ไหนอังกฤษไปทําอะไรที่นั่นไปช่วยเขาประสานเสียงเขาให้มาใครให้มาออเอร์สจอร์นนั่นแหละฮะจอร์นอะไรก็จอรนนั่นแหละจอร์นพาวลลอดแม่นนักบอล นีแล้วจอนเพาลอดมีแต่แพลอตได้ไหมเพาลอดได้โอเคไม่แว่นน่ะได้ไหมแว่นได้แล้วได้ได้มาแล้วโอเคครับโอเคครับอย่าไปเลยบางกอกจะบอกให้ผมประสารต้นไหนอะเมื่อกี้ไปยืนไม่ได้ฟังเลยใส่แว่นใหญ่ไม่น่าโง่เลยพาอ จะบอคอคุณก็สวมสวมเลยสวมเลยพอพอพี่เสร็จปั๊บผมสวมอ่าเขาจะจับได้ไหมมึงคนละขนาดกันนะฮะฮะมันต้องไวนะถ้าช้าไม่ได้เลยหรือว่าผมพอพี่เสร็จปั๊บปั๊บผมสวมปั๊บอ่าอย่าเปิดไฟนะเปิดไฟเป็นเรื่องเลยนะน่ะต้องพลิกคลายใจเงินพี่เซเว่นอ่ะ อ่ะจะเอานะเอาตกลงเราเอานะอย่าไปเลยบางกอกจะบอกใครเดี๋ยวพี่เราเนื้อภาษาผมร้องไงอย่าไปอย่าไปอ๋อตกลงอาไม่ไปไม่ให้ไปไม่ให้เขาไปในเนื้อเพลงอะนะใจเราเนี่ยแบบไม่ให้ไปอย่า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 ไปแต่มันจะไปมันจะไปบางกอกเนี่ยนะแต่เราบอกว่าอย่าไปอย่าไป แล,แล้วทำไมเราไม่ให้มันไปกูจะไปรู้พี่แจ้เขาเหลอเขาเป็น คนล้องไปถามเขาอาจจะรู้ดีกว่ากูมั้งผมอยากจะเข้าใจเนื้อเพลงเวลาร้อมจะได้ใส่อารมณ์ความหมายเนี่ยเราเป็นผู้ชายไปเคยไปบางกอกมาแล้วรู้ว่าบางกอกนี่มันทรมานขนาดไหนมีคนดีคนเลวคนอะไรไม่อยากให้สาวบ้านนอกคอกนาเขาเราเนี่ยไปเกลือกกูัวไปรู้จักคนบางกอกไม่ให้เข้าไปกันแล้วกันเราเป็นคนบ้านนอกอสาวสาวก็เป็นบ้านนอกอสาวก็เป็นบ้านนอกด้วยแต่เราเข้าไปกรุงเทพก่อนแล้วแล้วเรากลับมาตอนนี้เราอยู่กับสาวเนี่ยสาวจะไปจะไปเราดึงแว้ไม่ให้ไปไม่ให้ไป ดึงดึงวะแขนเดียวก็ได้คือจะไปแต่เราไม่ให้ไปครับดึงนะมันดึงไปเล้อ้าวขอสองหม้อเลยทีนี้อย่าไปเลยบางกอกจะบอกใครบกลงว่าเราไม่ให้ไปใช่ไหมเนี่ยไปเลยไปเลยมึงไปพร้อมแว่นพร้อมถาดกูเลย มึงถามอะไรกันเนี่ยมึงมึงถามแกล้งเขาไปายอู้กูถามจริงๆริไปเลยไปซ่อมแว่หนึ่งไปก็แตฟังเพลงนี้เขาเสียความรู้สึกไหมเนี่ยคนนั่งฟังกี่คนมาแล้วเนี่ยที่คอยมาประสานเนี่ยมึงแกล้งก็ตั้งหกักได้มึงแกล้งเขาทุกเรื่องถ้ามึงประสานมันก็จบเพลงไปตั้งนานแล้วไม่ได้เลยเสือกเสลอเพลงพ่อเ,เพลงแม่เลยมีสวมมีหลบมีทั้งข้างมีดึงดุแล้วเกินนะดุแล้วเกินนะ ยูบาทได้ไงไม่ดูมึงอะดูแลเกินไม่ดูได้ไงล่ะโจ๊กโอ้โหตั้งแต่คนเตี้ยมีอำนาจในมึงซากเยอะนะชาลียุคใครยุคมันเว้ยยุคเราเราก็เอาไว้ก่อนใช่ไหมพี่ร้องไปเลยเดี๋ยวผมประสานให้จบเพลงไปเลยพี่บอกเข้าไปนั่นจริงๆเพลงนี้ก็เชียร์กันลุ่มที่บ้านผมอ่ะอย่าไปเลยปราสาตอจะบอกให้อย่าไปอย่าไป อย่าไปอย่าไปที่เคยไปมาแล้วน้องแก้วเอยอย่าไปอย่าไปอย่าไปบ้าเยไปใส่ไปใส่ไปอะไเลยไปอ้วดอมเบือที่ว่างไละที่ว่างตรงไหนว่างที่เก่าที่เก่าเก้าอี้เขาเปล่าเป็นไรลรวผมยกให้คุณแล้ว 哦哦、oh, oh,，没得没得